คุณแม่คนสวยลิเดีย ศรัณย์รัชต์ดีนได้ออกมาโพสต์คลิปของลูกๆทั้งสามคน น้องดีเลนเดมี่ และดีออนพร้อมเขียนเคปชั่นว่าดีออนโดนรุม ในคลิปน้องดีเลนอุ้มน้องดีออนและกัดแก้มน้องส่วนเดมี่ที่นั่งอยู่ข้างๆก็ดึงแก้มน้องดีออน ในคลิปนี้ดูเหมือนว่าน้องเดมี่จะหมั่นเขี้ยวน้องชายสุดๆ หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ เดมี่ไม่น่ารักเลยอะผู้ใหญ่ควรสอนแต่เนิ่นๆนะคะ น้องเดมี่เป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยนมากนะคะ สังเกตจากตอนที่พี่ดีแลนแขนโดนกระทะเขาลงจากสแตนไปรูปหอ ลังที่ดีแลนและก็พูดว่าเดมี่อยู่ที่นี่เดมี่อยู่กับพี่ดี เล่นแรงไม่ได้ค่ะ เดมี่น้องเจ็บค่ะ จะดราม่าบอกให้เขาสอนลูกอย่างนี้อย่างนั้นทำไมชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไป เด็กอเนอะต้องค่อยๆบอกค่อยๆสอน คนที่ดราม่านี้คือเกิดมาแล้วแก่กันเลยหรอ เดมี่ใช้ความรุนแรงกับน้องไปนิดหนุ่ง ยิกน้องรุนแรงไปคะ อ่อนโยนนิดหนุ่งน้องยังเล็กค่ะหยิกน้องแบบหน้าหนูไม่ยิ้มเลย ไม่ได้เข้าพ่อแม่เขานะ พูดในฐานะคนมีลูกสาวอายุห่างน้องเดมี่ไม่มาก ผู้ใหญ่มักคาดหวังให้เป็นเด็กคนดีน่ารักตามอุดมคติพ่อแม่เขาก็เช่นกันเด็กเกิดมาไม่กี่ปี เขาจะรู้ผิดชอบชั่วดีเท่าผู้ใหญ่แล้วได้ยังไง เพราะผู้ใหญ่บางคนยังคิดอะไรดีๆไม่ได้เลย โอเคเห็นด้วยที่พ่อแม่ต้องสอน ต้องกรองมากกว่านี้ก่อนลงคลิปจะได้ไม่มีผู้ใหญ่ใจร้ายมาคอมเมนต์ใส่ลูกแบบนี้ ทำไมหยิกน้องเขาแรงๆขนาดนั้นล่ะพ่อแม่อยู่ใกล้ๆละเปล่าคะ น่าจะบอกว่าสไม่ควรทำนะ